งาสร้างความจริงแล้วก็แมนแค่วนางแงของมันสร้างมีอายุ12หา1 5ปีจริงเริ่มะสมพันธุ์สร้างใช้เวลาในการถือพา18หา2เดือนสร้างน้อยเกิดใหม่มีน้ำหนักถึง1ห0อิโล สร้างตัวหนึ่งมีกระดูกถึง282อันแต่บุมีกระดูกอยู่งวงของมันงวงของสร้างไงสามารถทําน้ําหนักได้ถึง150กิโวงสร้างสามารถบรรจุน้ําได้ถึง9ลิตรนิ้วตีนของสร้างสามารถจับสิ่งของน้อยๆได้ สร้างบอสามารถโดดแต่ว่าสามารถลอยนำได้สร้างเป็นสัพว์ที่สลาดหลายสามารถจือจาได้ถึง40คําคำสั่งลวงสู่ของสร้างแมนสองเท่าของลวงหอบของตินหน้าสร้างแม่ที่มีอายุหลายพมูจะเป็นหัวหน้าฟูงหรือว่าหัวหน้ารอครัว สร้างแมนบอดีปันไดมันสามารถเบ่งเห็นได้แต่และยะเ่โมเกินซามแมตและเบ่งเห็นแต่สีขาวและสีดำเท่านั้นแต่มันมีความหูสึกในการเม็กินได้ไวสร้างใสเวลานอนเพียงแต่สามหาส่สุโมงเท่านั้นส่วนเวลาทีลเลือแมนใส่ไปกับการกินอาหาร หูของสร้างสามารถบง่งบอกอายุได้ถ้าหูของมันขาดแว่งสแสดงว่ามันเท่าแล้วสร้างใส่เวลา70%ของชีวิตไปกับการกินในแต่ละวันสร้างไงท้ายนักออกมาจึง50กิโลสร้างไงท้ายนัก15หาเราข่งต่อมื่อ สร้างสามารถพูน้ำได้ไกลถึงเกเมตรสร้างฟูงนึงต้องการเนื้อทีประมาณ6-50ิกิโลเมตรมณฑลเพื่อดำรงสวิตสร้างไงสามารถแลนได้ไปถึง40กิโลเมตรต่อสมม่วนลำไส้ของสร้างไงสามารถขยายได้ถึง51เมตร มูสร้างแมนใส่ไว้สำหรับพัดความเย็ยนเข้าสู่หางกายม่วงสร้างแมนส่วนหนึ่งของดังและหิมซบงาสร้างสามารถพงยาวออก7-10หซมต่อปี สร้างอาซีโตแม่มีน้ำหนักระวัง2.5หา3.5ตน้นสร้างอาซีโตผู่มีน้ำหนักระวัง3.5หา5ตน